สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพยอดไผ่และอินสมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป เลขานุการสภาอบต.สภาอบต.สามารถเลือกใครเป็นได้บ้าง ตอนนี้ท่านใกล้เข้าสู่โหมดการเลือกตั้งนะครับพอเลือกตั้งเสร็จแล้ว ท่านใดสมหวังได้เข้าเป็นสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติ บทบาทหน้าที่หนึ่งของสมาชิกสภา พอไปเป็นแล้วเนี่ยท่านต้องมีการเลือกตั้งประธานสภาอบต.รองประธานสภาอบต.และตำแหน่งสำคัญอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเลขานุการสภาอบต.ซึ่งต้องบอกแบบนี้นะครับว่าที่ผ่านมาสภาอบต.ส่วนใหญ่นะ ก็จะเลือกท่านปลัดอบต.เป็นเลขานุการสภา ทีนี้วันนี้จะตอบคำถามว่านอกจากท่านปลัดแล้วเนี่ย สภาอบต.สามารถเลือกบุคคลอื่นได้ไหม ก็ต้องดูในเนื้อหาของตัวบทในมาตรา 57 ของพรบสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พ.ศ. 2537 และแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ในตัวบทบอกว่าให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลเลือกปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล หรือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น สภาเนี่ยสามารถเลือกท่านปลัดอบต.ก็ได้ หรือสภาจะเลือกสมาชิกสภาอบต.คนหนึ่ง เป็นเลขานุการสภาอบต.ก็ได้ ต้องเลือกคนใดคนหนึ่งนะ จะเลือกบุคคลอื่นนอกจากนี้ไม่ได้ ไม่เหมือนเทศบาลนะครับถ้าเป็นเทศบาลเนี่ย เลขาสภาเนี่ยเป็นพนักงานเทศบาลตำแหน่งอื่นนอกจากปลัดก็ได้ แต่อบต.เนี่ยติดล็อกตรงนี้ไว้ ท่านไม่สามารถเลือกพนักงานอบต.ท่านอื่นได้นะนอกจากท่านปลัด หรือสมาชิกสภาอบต.คนหนึ่ง เป็นเลขานุการสภาอบต.โดยหน้าที่ความรับผิดชอบก็คืองานธุรการ และการจัดประชุม และงานอื่นใดตามที่ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลมอบหมาย ทั้งนี้ให้คำนึงถึงความรู้ความสามารถอันจะเป็นประโยชน์ต่อสภา องค์การบริหารส่วนตำบล ท่อนนี้แหละครับที่ท่านบางคนก็ออกลูกเกรงใจ บางคนบางสภาก็มีความเชื่อถือ ในความรู้ความสามารถของท่านปลัดอบต.มากกว่าสมาชิกอบต.
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยในการจัดงานรับผิดชอบงานธุรการ จัดส่งหนังสือการเรียกประชุมนะครับการนัดประชุมสภาเนี่ย ถ้าเป็นปลัดอบต.จะดูง่ายกว่าเพราะว่าสามารถสั่งการ พนักงานอบต.แล้วก็ ลูกจ้างพนักงานจ้างได้หมดเลยเพราะฉะนั้น หลายที่ ก็ใช้เหตุผลนี่แหละครับเพราะว่าท่านปลัดเป็นหัวหน้าของข้าราชการสูงสุดแล้วนะครับ เลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนตำบล จะพ้นจากตำแหน่งเมื่อหนึ่งก็คือว่า ครบอายุของสภาอบต.นั่นก็คือว่าถ้าสภาอบต.อยู่ครบวาระ4 ปีแล้วนะครับตำแหน่งนี้ก็ต้องพ้นไปด้วยนะ หรือเมื่อมีการยุบสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ถ้ายุบสภาก็ตำแหน่งเลขาก็ต้องถูกยุบไปด้วยนะพ้นไปด้วยหรือสภาองค์การบริหารส่วนตำบลมีมติให้พ้นจากตำแหน่ง ส่วนใหญ่เท่าที่เห็นนะครับถ้าท่านปลัด ท่านดำรงตำแหน่ง เลขาสภาอบต.เนี่ยท่านก็จะมักจะอยู่ยาวจนกว่าจะครบวาระนะก็ยังไม่เคยเห็นที่ไหนที่ ลงมติให้ท่านปลัด อบต.พ้นจากตำแหน่งสภาเลขานุการสภาอบต.ยังไม่เคยเห็นนะครับก็เนี่ยครับผมอธิบายให้เห็นถึงการเข้าสู่ตำแหน่งว่าได้มาอย่างไร แล้วก็เลขานุการสภาอบต.จะพ้นจากตำแหน่งกรณีไหนบ้าง หวังว่าท่านจะใช้เปรียบเทียบนะครับเดี๋ยวพอเลือกตั้งเสร็จท่านก็ใช้ข้อมูลนี่แหละนะครับในการ วางแผนเลือกตั้งเลขานุการสภาอบต.ให้ได้คนที่สามารถจะตอบโจทย์ภารกิจของ เลขาได้อย่างเต็มที่นะครับหวังว่าทุกท่านคงได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ นอกเหนือจากนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่สมัครเป็นสมาชิกของช่อง ยอมเสียรายเดือนนะครับเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ซึ่งกันและกันขอบพระคุณมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ